สี่ไล่ สามสาม สามแปดสี่สองสี่ ไม่ใช่เก้า ไล่เลย ก็มีเก้าก็มีหมด เก้าสองสองรู้จัก มา
วันนี้นะคะเราจะมาบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจบทใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับเราชาวเตรียมอุดมศึกษาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ โดยเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ดรปรเมศโมลี ดรพสุโลหะชุน นายกสมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษา คุณศิลปชัยวัชระ ประธานอำนวยการจัดงาน และอาจารย์ชาญวิทย์ศรีโพลาผู้ดูแลงานแสดงที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวในวันนี้ค่ะ นะคะขอเรียนเชิญดรปรเมศโมลีนะคะกล่าวต้อนรับคณะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรตินักเรียนเก่า ทุกท่านนะครับในนามของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา มีความรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับนักเรียนเก่าและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกโอกาสหนึ่ง ในงานคืนสู่เหย้า เจ็ดสิบเก้า ปีเตรียมอุดมศึกษา ที่นักเรียนเก่าจะได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนของเราได้พบกับคุณครูและได้พบกับบรรยากาศที่พวกเราเคยซาบซึ้งและประทับใจ ในโอกาสนี้ในนามของโรงเรียนจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พวกเราชาวเตรียมอุดมศึกษาได้กลับมาโรงเรียนในโอกาสสำคัญนี้ด้วยครับอนุญาตใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านครับ
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ งานในวันนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ของงานอย่างไรบ้างนะคะ ดรพสุโลหะชุน นายกสมาคมนักเรียนเก่าจะมาบอกเล่าวัตถุประสงค์ของงานในวันนี้ค่ะ
ครับโรงเรียนเตรียมอุดมตอนนี้ก็ตั้งมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ปีนี้ก็ครบ เจ็ดสิบเก้า ปี เรามีศิษย์เก่านักเรียนเก่าเตรียมอุดม มากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ ทุกปีทุกปีเราก็จะมีจัดกิจกรรมหลายๆเรื่อง งานกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งในปีนี้คืองานคืนสู่เหย้าครับ ซึ่งก็จะจัดในวันที่ทางท่านอาจารย์ปรเมศได้พูดไปแล้ว วัตถุประสงค์หลักๆของงานนี้ก็คือหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนเก่าเนี่ยได้มาเยี่ยมเยียนที่บ้าน เก่าก็คือตัวโรงเรียนของเรา ข้อที่สองก็คือให้เพื่อนๆนักเรียนเก่าเนี่ยได้มาสังสรรค์ร่วมกัน และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการระดมทุนนะครับที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆให้กับโรงเรียน ไม่ว่าจะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนที่เรียนดี อันที่สองกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนที่อาจจะขาดแคลนหรือด้อยโอกาสนะครับ อันที่สามก็อาจจะมาช่วยกันดูว่าบางส่วนบางเรื่องของโรงเรียนอาจจะต้องมีการฟื้นฟูก็จะมาช่วยกันดูในตรงนั้น และอีกส่วนหนึ่งก็จะไปสนับสนุนครูอาจารย์นะครับ ก็หลักๆก็จะมีสามวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตเรียนสื่อมวลชนก็คือว่านอกจากนักเรียนเตรียมที่เราทราบกันโดยทั่วไปแล้วเนี่ยว่าจะมีความรู้ความสามารถในเรื่องการเรียนอย่างดีเลิศแล้วนะครับ ถ้าท่านพี่น้องนะครับนักเรียนเก่ามาดูในคราวนี้เนี่ยเราก็จะพบว่านอกจากความรู้ที่เป็นเลิศแล้วเนี่ยเรายังมีความสามารถอื่นๆที่เป็นพิเศษอีกนะครับ อยากจะเชิญชวนนักเรียนเก่ามาเที่ยวงานนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางท่านประธานดำเนินการจัดงานและท่านอาจารย์ชาญวิทย์คงจะได้พูดถึงว่ารายละเอียดต่างๆของโปรแกรมนั้นมีอย่างไรบ้างครับ
ในเรื่องของรายละเอียดการจัดงานนะคะปีนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
เป็นครั้งแรกที่การจัดงานเนี่ยจะเป็นการจัดร่วมกันครับระหว่าง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากับสมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษาในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่เราใช้ชื่องานว่าเรารักต่อเนี่ยเจตนาของเราก็คือเราอยากจะดึงเงาความรักที่มีอยู่ในหัวใจนักเรียนเตรียมเนี่ยนะครับกลับมาในโอกาสที่เขามาเยี่ยมเยียนนะครับที่โรงเรียนเตรียมในงานคืนสู่เหย้าคราวนี้ ด้วยความที่เราจัดในวันเสาร์เนี่ยนะครับก็จะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถจัดกิจกรรมที่จะทำให้ นักเรียนเก่าที่มาเนี่ยสามารถเดินชมโรงเรียนได้ เราจะจัดกิจกรรมเพื่อที่จะให้ นักเรียนเก่าเนี่ยนะครับมาชมว่าจริงๆแล้ววันนี้โรงเรียนเราเนี่ยเป็นยังไงไปแล้วบ้าง อาคารเป็นยังไงนะครับความก้าวหน้าในทางการ พัฒนาการสอนการเรียนเนี่ยเป็นยังไงนักเรียนเราเนี่ยเป็นเลิศ แล้วก็ยังคงเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศอยู่ นะครับและนอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็ในทางกลับกันเนี่ยนะครับเราก็อยากจะให้ นักเรียนเก่าได้รู้ถึงข้อจำกัดด้วย นะครับว่าโรงเรียนนั้นเนี่ยต้องบริหารงาน ให้นักเรียนที่มีความเป็นเลิศเนี่ยนะครับเป็นเลิศยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยด้วย งบประมาณที่จำกัด เราก็อยากจะให้นักเรียนเก่าเนี่ยได้มีโอกาสได้รับรู้แล้วก็ร่วมกันสนับสนุนโรงเรียนอย่างอย่างที่เขาเขาอยากจะทำนะครับ ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องนี้เนี่ยนะครับการจัดงาน เดินชมโรงเรียนที่เราเรียกว่า Walk Rally นะครับซึ่งจะมีนักเรียนปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นมัคคุเทศก์ หลังจาก เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดสามสิบ แล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราเปิดงานเนี่ย ลงทะเบียนแล้วนี่ก็จะมีของแจกครับ ของแจกเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ถุงผ้านะครับหนังสือซึ่งปีนี้จัดทำอย่างดีเลยนะครับแล้วยังมีของที่อยู่ในถุงอีกมากมายเลยครับที่ นักเรียนเก่าของเราเนี่ยครับสนับสนุนมาเพื่อที่จะแจกนักเรียนเก่าด้วยกันนะครับมูลค่ารวมแล้วเนี่ยผมว่า เกินสามร้อยบาทต่อต่อถุงผ้านี้นะครับ พอรับของแจกเสร็จเรียบร้อยก็เดินเข้าไปครับเราก็จะเห็นซุ้มต้อนรับแล้วก็ไปถ่ายภาพกันมีซุ้มถ่ายภาพหลายซุ้มเลยครับที่เราจะมีเตรียมไว้มีซุ้มขายของที่ระลึกนะครับแล้วก็มีเกมที่สนุกสนาน นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย พอ ถ่ายภาพจนจนอิ่มหนำแล้วนะครับก็ไป ทานอาหารกันนะครับทางคณะกรรมการจัดงานก็จัดอาหารไว้อย่างเพียบพร้อมเลยครับมากกว่าห้าสิบซุ้ม เป็นอาหารที่ชั้นเลิศมาจากทุกทุกภูมิภาคของประเทศนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอาหารชื่อดังในกรุงเทพหรือไม่ว่าจะเป็นอาหารจาก ภูมิภาคอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวกั้งบ้านเพอย่างนี้นะครับหาทานยากนะครับหรือหมูย่างเมืองตรังอย่างเงี้ยครับก็จะมีให้รับประทานกันอย่างเต็มที่เลยนะครับในส่วนของหวานก็มีเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งเรายังได้รับความสนับสนุนจาก คาเฟ่อเมซอนนะครับอินทนินไทยเบฟนะครับและดัชมิลที่จะนำเครื่องดื่มมาให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ดื่มกันอย่างเต็มที่นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นการบันเทิง งานบันเทิงบนเวทีเนี่ยผมขอเรียนว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเราทำงานกันร่วมกับโรงเรียนนะครับแล้วก็หลายท่านเนี่ยก็เคยไปประหลาดใจไปเซอร์ไพรส์กันมาแล้วนะครับในกิจกรรม คอนเสิร์ตของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยนะครับว่าโอ้โหนักเรียนของเรานั้นเก่งกาจสามารถขนาดไหนแล้วก็มีหลายท่านที่ไม่ได้รับโอกาสนั้นในการที่จะชม ครั้งนี้แหละครับท่านอาจารย์ก็จัดเต็มครับนำ ความสามารถของนักเรียนที่เราชนะ วงโยธวาทิตชนะดนตรีไทยชนะ วง ประสานเสียง นำมารวมกันครับเป็นการแสดงชุดต่างๆซึ่งจะรองรับ นักเรียนเก่าทุกวัยเลยนะครับไม่ใช่วัยใดวัยหนึ่งซึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์ชันวิทย์ท่านเล่าให้ฟังนะครับผมฟังเองผมยังตื่นเต้นเลยครับนะฮะในในเรื่องของ การสนับสนุนเนี่ยนะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะครับจาก จาก พี่น้องนักเรียนเก่านะครับผมจะขออนุญาต กล่าวรายนามนิดหนึ่งนะครับว่าท่านใดบ้างนะครับที่ สนับสนุนเราต้องขอถือโอกาสขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ บริษัท เอ็น พี เอส Green Energy บริษัท Super Energy Group กลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน บริษัท วี บี เอส วาย Construction จำกัด บริษัทจำกัด ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดนะครับ บริษัท เอ็น ที Engine จำกัด ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัทจำกัด Aero Care นะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของการจัดงานคืนสู่เหย้านะครับ ครั้งนี้ครับ
เรียกน้ำย่อยในเรื่องของการแสดงบ้างดีกว่า ขอเรียนอาจารย์ชาญวิทย์นะคะ ลองบอกเล่าว่าจะมีการแสดงอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันงานค่ะ
การแสดงในส่วนที่จะเป็นส่วนที่ยังไม่ได้แสดงที่ไหนเลยนะไว้สำหรับพี่ๆนะเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะจะได้ชมกันนะฮะก็ ขอยกตัวอย่างอย่างเช่นวง Chamber Music นะครับกับคอรัสประสานเสียงภาษาอังกฤษนะจะมาร่วมกันแสดงนะฮะแล้วก็เราได้เชิญ ศิลปินรับเชิญจากภายนอกซึ่งเป็น ศิษย์เก่าของเราเองนะครับนะฮะก็อย่างเช่น นางสาวอย่างเดือนสิทธิโชคนะฮะก็เป็น ผู้ฝึกฝนและพัฒนาปั้นศิลปินสังกัดค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะฮะมาร่วมแสดงด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสำหรับนักเรียนปัจจุบันเนี่ยในส่วนการแสดงบนเวทีเนี่ย เท่าที่เช็คดูนะครับการแสดงทั้งหมดเนี่ยใช้นักเรียนทั้งหมดประมาณเกือบสองร้อยคน นะครับอันนี้นักแสดงนะฮะแล้วผู้อยู่เบื้องหลังอีกที่เป็นเด็กนักเรียนนะฮะเด็กนักเรียนปัจจุบันทุ่มเทมากตั้งใจสำหรับงานนี้เพื่อต้อนรับพี่ๆนะครับก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้เด็กๆนักเรียนปัจจุบันด้วยนะครับผม
ขอให้ท่านพสุนะคะได้เชิญชวนศิษย์เก่าเข้าร่วมงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวน พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เป็นนักเรียนเก่าเตรียมอุดมนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยแสนกว่าคน ได้มาร่วมงานในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยงานเราเริ่มตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับมาดูโรงเรียนเก่ามารำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็ได้รื่นรมกับโปรแกรมบันเทิงซึ่งจัดอย่างเต็มที่โดยทีมน้องๆนักเรียนปัจจุบันนะครับแล้วก็มาเดินชมตัวโรงเรียนด้วยอาหารอีกมากกว่า ห้าสิบ บูธนะครับและในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ คณะผู้บริหารของโรงเรียนเตรียมนำโดยท่านอาจารย์ปรเมศวร์ โมลีนะครับที่ได้ อำนวยความสะดวกช่วยเหลือในเรื่องต่างๆเป็นอย่างดีแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกรายนะครับที่ช่วยสนับสนุนทำให้เกิดงานนี้ขอบคุณเพื่อนๆทีมงานผู้บริหารสมาคมในสมัยนี้นะครับยุคห้าปีห้าแปด ห้าเก้าซึ่งก็มีรวมทั้งรุ่น สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ ที่จะทำให้งานนี้ออกมาดีอีกงานหนึ่งของโรงเรียนเตรียม พี่ๆน้องๆและเพื่อนๆก็คงจะมาร่วมกันอย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่างานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะคะ สมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษา สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และคณะผู้บริหารโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาให้ความร่วมมือร่วมใจและสนับสนุนในการที่จะให้เด็กเตรียมอุดมศึกษากลับคืนสู่บ้านของเราค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ ดิฉันนางสาวพนดีคำชัยวงศ์นักเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่น หกสิบแปด รับหน้าที่พิธีกรในงานวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ